มากมายแค่ฟังไว้ เขาพูดแล้วก็ฟัง เขาจะบอกว่าทุกอย่างผิดหมดแล้วคอมเมนต์มา2คอมเมนต์แล้ว ก็เพิ่งจะอะไรนะคุณแม่นพรัตน์กำลังรับชมค่ะเชิญค่ะ ทานกาแฟหรือยังมาเล่นเป็น creator นี่แหละเนาะ เราก็หวังว่าเราจะได้ตังค่า เราก็หวังว่าเราจะได้เงินเดือนของ Facebook ลงแรงลงแรงมาทั้งคืนเลยเดี๋ยวจะเข้าไปกดดูลงไลฟ์แล้วก็จะไปกดดูว่าเพื่อนนี่มันกี่ร้อยคนในนั้น นะคะ ในการก็จะลงไลฟ์แล้วครบเวลานะว่า มันก็ต้องไปเดินหน้าให้มันถึง ตื่นขึ้นมาวันไหนไม่มีวันที่จะท้อนะไม่มีเลยมันต้องไปข้างหน้า7นะคะ วันนี้จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ป 1/8 คงไม่ขึ้นหรอกมันไม่ขึ้นเยอะขนาดนั้นหรอก ก็เพื่อนก็จะเต็มก็ตอนนี้ก็ตามล่าหานาทีการรับชมนั่นแหละดันเพื่อนมาให้เต็มเลย ดันมาให้เยอะมาก เดี๋ยวต้องไปกดดูก่อนว่าเพื่อนเขาเดินไปทางเดียวกันกับเราหรือเปล่าถ้าดูไลฟ์แล้วแถมตอบคอมเมนต์ไม่ทันอีกต่างหากคอมเมนต์ก็เยอะ นี่แหละมันเหนื่อยต้องตอบคอมเมนต์นี่แหละเช้ามาแล้วเวลานั้นเขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนเราตัวแดงๆอ่ะเห็นไหมกฎเกณฑ์เพิ่มขึ้นมาใหม่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่คนว่าแต่ยายการก็ไม่เคยเข้าไปนั่งอ่านนะ มีแต่คนบอก นะขึ้นเวลาไหนไม่ได้บอกยายการจะ เดี๋ยวจะกดเข้าไปหาแล้ว เข้าไปชมคลิปถ้าท่านขึ้นเวลาไหนสำเร็จหรือยังก็ไม่รู้สงสัย เห็นไหมล่ะคะ creator เหมือนกันก็ทักทายกันเนาะมีอบอุ่นอย่างนี้แหละอบอุ่นมากมายเปิดบ้านทีไรเพื่อนสายตาเราอะไม่เสีย ถ้าเรามีแว่นกรองแสงมาใส่ก็ดี แต่ยายการเคยเอามาใส่แล้วมันปวดตา หน่วยศรีกรจะไลฟ์ตอน 9:30 นเนาะจำไม่ผิดหรอกเขียนไว้อยู่ 9:30 นคุณหน่วยศิริกรแต่ รอสดๆของตัวของตนนี่แหละยืนยันเข้าไปให้เขาเห็นว่าเนี่ยคือหน้าเราไม่มีอะไรมาหลอกมาลวง หนูก็ฟังนะแต่ก็เลย <laughs> ดูคุณแม่ก็มาเสร็จแล้วเลยลืมชาร์จแบตเสียอยู่นี่หนึ่งมาชาร์จไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> สวัสดีนะคะ มาชาร์จไปด้วยพูดไปด้วยเมื่อคืนนี่ โรคประจำตัว โรคประจำตัวของเราภูมิแพ้มันไหลออกมาซะเหลือเกิน เปิดบ้านเวลาเดียว 6 โมงถึงทุ่มนึงแม่มะลิอ่ะ ท่านก็ไม่ได้มีเวลาท่านก็เปิดบ้านเวลาเดียว นะคะ แต่ฟังหูไว้หูเราไม่ได้อะไรมากมายแค่ฟังไว้ เขาพูดแล้วก็ฟัง เขาจะบอกว่าทุกอย่างผิดหมดแล้วความสำเร็จ ยังไงแล้วเสียมันก็ต้องได้เนาะ สู้ไปด้วยกันแต่คุณหน่อยก็ผ่านไปแล้วรอวันที่5ใกล้แล้วล่ะใกล้เหตุการณ์ก็แอบหวังไม่ได้หวังอะไรนะหลานสาวหลานชายอยู่ดีๆเขาก็จับให้จับฉลากรัฐบาลให้ เขาบอกว่าอยากให้ย่านะได้โชคได้ กมลเพชรลืมไป ประมาณบ่ายนั้นแหละบ่ายโมง มั่งบ่ายสองมาจะได้เนาะมื้อนี้เนาะเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ได้ปีใหม่ได้มีเงินเที่ยวปีใหม่เนาะ โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เศร้าห้องพอค่ะ เห็นก็เห็นเฉยๆสามดวงตาสี่ดวงตาลุงก็พูดแค่นั้น ก็เห็นเขาพูดเนาะเขาพูดอ๋อคงจะเป็นอย่างนั้น เขาพูดอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ให้วันนี้งวดสุดท้ายของปี66ค่ะงวดสุดท้ายแล้วเป็นงวดสุดท้ายแล้ว ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะ เสียงอะไรไปนะ ลองทำดูเอ้าจริงๆนี่นามาซะขนาดหนักเลย แล้วหนึ่งเราไปคอมเมนต์ยาวๆ <laughs> น่ารักตลอดสิคะไม่น่ารักได้ยังไงเนาะ เราต้องสู้ต่อไปเห็นไหมล่ะมันมีเพื่อนอยู่ มันจะเต็มวันนี้แหละกดรับจะเต็มเหลือไม่ถึง100อ่ะมันจะเต็มอ่ะเพื่อนอ่ะ เยอะเขาส่งมาขนาดแผ่นปูนนี้นี่ สวัสดีค่ะคุณแม่คำพา <laughs> โอ้ยเนาะ ขอโทษนะคะ วันนี้แปลก แปลกกว่าทุกวันอากาศก็ไม่หนาวนะ สู้แล้วก็สู้เท่านั้นที่เราจะสำเร็จ หนาววะไม่หนาวเลยแม่คำพา ไม่หนาวค่ะสุดยอดเลยค่ะเก่งมากเก่งมากนะตบมือตบมือ เก่งมากค่ะลิมิตผ่านแล้วเนาะ ทำอย่างนี้บ่อยๆก็ได้นะเขาไม่ได้ให้ทำครั้งเดียวนะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแสวงคุณแม่คำพาทักทายคุณแสวงนี่แค่นั้นแหละแต่พยายามที่จะไม่ลานะไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายพยายามมากเลย จะเป็นยังไงก็ต้องเข้าก็ต้องเดินต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะ ทุกคนมีความหมายทุกคนมีความหวังทุกคนมีความหวังที่จะต้องเดินให้ถึงจุดนั้นนะคะต้องใส่แว่น ท่านอ่านตัวหนังสือในจอไม่เห็นไง ขนาดการนี่57 57เรียบร้อยลองไปทำนะถ้าผ่าน limit ก็ดีบางคนบางท่านเล่นๆไปยังไม่ผ่าน limit นะยังไม่ limit ตัวเองต้อง limit นะคะ ที่เขาส่งเครื่อง นี่แหละคุณแม่คำพาไล่ไปไล่มาถ้านาทีเราก็60,000นาทีก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะแอบกลัวนะโอ้ยสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อน ชาว creator ทุกท่านแล้วก็สวัสดี ที่ดังทั้งคืนนั่นน่ะเขาส่งมาให้นะ AI อ่ะดันมา เก่งจังคน คบ จังคบค่ะ นึกว่าจะไม่เห็นแม่นพรัตน์มาแล้ว <laughs> แวะมาทักทายกำลังใจระบบมันก็ช้าช้าเนาะ อะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเราคุยสดๆอย่างนี้ไงแล้วก็ตอบกันอยู่ทางนี้แล้วนะ เราก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์กันอยู่แล้วในไลฟ์สด แค่กดถูกลมตั้งใกล้ๆยังไม่กล้าเปิด ขยับเอา เดี๋ยวมันเข้าเสียงเข้าโทรศัพท์ ไม่หนาวมีแต่ความร้อนเนาะ เราก็ไม่เข้าใจเพิ่งได้ยินเมื่อคืนนี้ แล้วเขาแล้วอีกอย่างนึงอ่ะเขาบอกว่าไม่ให้เรียกคุณเขาไม่ให้สวัสดีแล้วเขาก็ไม่ให้ยกมือขึ้น2 นิ้วเพราะว่าเนาะ ก็เราเพิ่งได้ยินนะเนี่ยเข้าไปเมื่อคืนนี้ จะได้รู้จะได้เข้าไปถูกนะคะคนไลฟ์เวลาไหนแต่แม่แม่ทุกท่านรู้แล้วว่าแม่แม่ทุกท่านไลฟ์เวลาไหนรู้หมดแล้ว น้ำมูกใสๆไหลออกมา เป็นอะไรนักหนาเนี่ย น้ำมูกใสๆไหลออกมาจังเลย เนาะอากาศก็ไม่หนาวไม่เย็น อากาศไม่ได้เย็นเลย แต่ภูมิแพ้มาแรงมาก เราสู้ไปเรื่อยๆกลัวแบบว่า นู่นนั่นนี่อ่ะหลายๆอย่างอ่ะแอบกลัว เพราะเดี๋ยวนี้เขาตรวจสอบอะไรเราก็ไม่รู้ว่า นี่การนั่งไลฟ์อยู่หน้าบ้านนะเนี่ย อะไรมาเสียงดังได้ยินเสียงหมดเลยเนาะ ยืนยันตัวตนไปเรื่อยๆ จนกว่า ทางระบบเขาจะคืนเครื่องไม้เครื่องมือมาให้เนาะ พอเราเปิดห้องทีไรห้องเล็กๆก็อบอุ่น เข้าไปห้องใครแต่ทุกวันทุกวันเพราะว่าเปิดทีไรไม่ว่าจะเวลาไหนเข้ามาให้กำลังใจตลอดเลยเพื่อนน่ะ ที่เข้ามาอยู่ในห้องไลฟ์เนี้ย เขาคงได้ยินมาไม่ได้เด่นไม่ต้องไปแย้งเขาหรอกแม่ก็เคยได้ยินเหมือนกันแม่หน้าที่ที่การอยู่คนเดียวเนี่ยจะเข้าไปห้องหลายๆคนเลยค่ะวันหนึ่งหลายห้องนะไม่ใช่แค่ห้องแม่ๆทั้งหลายนะวันหนึ่งหลายห้องเลยค่ะเรียบร้อยลองไปทำนะถ้าผ่าน limit ก็ดีบางคนบางท่านเล่นๆไปยังไม่ผ่าน limit นะยังไม่ limit ตัวเองต้อง limit นะคะ ที่เขาส่งเครื่อง ใบแล้วใบแล้ว ขอให้โชคดีขอให้เฮงหมันหมานขอให้หมันหมานทุกคนเด้อ ขอให้โชคให้ลาภผ่านมือผ่านไม้ขอให้ได้ โอ้ย นี่การอยู่คนเดียวเขาบอกว่าไม่ให้ใส่แว่นไม่ให้ใส่เอฟเฟกต์ ในรูปหน้าโปรไฟล์ของเราให้เป็นหน้าของเขาอยู่ มันจะเต็มวันนี้แหละกดรับจะเต็มเหลือไม่ถึง100อ่ะมันจะเต็มอ่ะเพื่อนอ่ะ เยอะเขาส่งมา โอ้ย AI เมตตาดันเพื่อนเข้ามานะระบบเมเตอร์เหมือนกันเนาะ ก็ต่างคนต่างรู้แล้ว <laughs> ขึ้นปอไหนปอไหนเนาะ ว่านาทีการรับชมมันก็ขึ้น แม่คำพาก็ได้ป2แล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณมากมายนะคะ คุณแม่มาอยู่เป็นเพื่อนเหนียวแน่นเลยคุณแม่มะลิ <coughs> ขอบคุณค่ะ ทุกท่านทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ รูปขึ้นหน้าหน่วยสีกรจะไลฟ์ตอน 9:30 เนาะจำไม่ผิดหรอก เขียนไว้อยู่ 9:30 หน่วยสิริกรแต่ รอเดินต่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะ ทุกคนมีความหมายทุกคนมีความหวัง ทุกคนมีความหวังที่จะต้องเดินให้ถึงจุดนั้นนะคะ หลายคนหลาย ๆ ท่านมีแต่แม่ๆทั้งนั้นเลย ที่มาเล่นคลิปเนี่ย ไม่มีวัยรุ่นเข้ามาเล่นนะแม่ๆ คน เห็นไหม โอ้โหตึงมาเศร้า นะคะทักทาย